สวัสดีครับทุกท่านครับ ตอนนี้นะครับ ผมพาทุกท่านนะครับ มาอยู่ใน แปลงสวน หน่อไม้ฝรั่งนะครับสวนนี้อยู่ที่ไหนของใครนะครับ พบกับท่านเลย สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ สวัสดีพี่อเนกนะครับพี่อเนกครับ พื้นที่ตรงนี้เขา เรียกว่าพื้นที่ จังหวัดอะไรตำบลอะไรฮะ
ตำบลวังเพิง จังหวัดลพบุรีอำเภอโคกสำโรง
อำเภอโคกสำโรงนะตำบลวังเพิง
จังหวัด
จังหวัดลพบุรีโอ้โห ถามพี่อเนกนิดนึงครับ แปลงหน่อไม้ฝรั่งที่นี่เนี่ยปลูกทั้งหมดกี่ไร่ครับ
18ครับ
18 ไร่นะครับ ทุกคน เก็บทุกวันไหมครับ
ทุกวันครับ
เก็บทุกวันทุกคนเนาะหน่อไม้ฝรั่ง ตอนแรกผมเห็นนึกว่าอะไรฮะ นึกว่าผักชีลาว นะ กลายเป็นว่าเรานี่ลาวเหลือเกินนะไม่รู้จักหน่อไม้ฝรั่งนะครับ แบบนี้แบบโอ้โห มันขึ้นมาอย่างนี้เลยเหรอครับเนี่ย
ยังใหญ่ได้กว่านี้
ยังใหญ่ได้กว่านี้อีก นี่นะครับ ใหญ่กว่านิ้วผมอีกนะ ใหญ่กว่านิ้วผมอีกนะครับ โผล่ขึ้นมาจากดินแบบนี้เลยแล้วเขาเก็บยังไงครับ
ก็จับถอน
จับถอน พี่มาจับให้หน่อยดิ เดี๋ยวเรามาดูกระบวนการวิธีการนะครับ
คือจับให้นิ้ว
ชิด
ติดดิน
ติดดิน
แล้วก็ ดึงขึ้นมา
โอ้ดึงขึ้นขาดปึ๊ดอย่างนี้เลย
แล้วเอาไปเข้าบล็อกไก่
โอ้โห ดูนะครับ นี่คือความสมบูรณ์นะ นี่คือความสมบูรณ์แปลงนี้เนี่ย เห็นบอกว่าพี่อเนกเนี่ยเอา ไมโพเวอร์กรีนกระสอบสีส้มมาใส่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เมื่อก่อนนี้เราไม่รู้จัก My Power Green
นี่ตัวนี้ใช่ไหมนี่คุ
ครับ ถ้าหน่อก็ไม่สมบูรณ์เท่านี้
ณตุ้งเน่ง อ๋อเมื่อก่อนไม่ได้หน่อใหญ่อย่างนี้
ครับ
อ๋อพอมาใส่แล้วฤดูกาลนี้
มันมีความสมบูรณ์มีความต่อเนื่องหน่อจะออกมาแทนหน่อที่เราถอนไปแล้วทุกวัน
สังเกตได้ว่า คือเกิดหน่อเร็ว
เกิดหน่อเร็วครับ
แล้วก็
หน่อใหญ่
โตสมบูรณ์หน่อใหญ่
ครับหน่อใหญ่
ก็คือเขาบอกว่าถ้ายิ่งหน่อใหญ่แล้วอ่อนเนี่ยก็คือถือว่าได้ราคาด้วย
ได้ราคาครับ
อ๋อ และที่สำคัญให้ได้ประโยชน์สูงสุดก็คือต้องได้ผลผลิตเยอะๆ
ครับ
เนาะพี่เนาะผลผลิตเยอะๆผลผลิตต่อเนื่องผลผลิตที่มีคุณภาพเนาะคนซื้อก็ต้องการนะครับ แล้วก็ให้ราคาเราดีนะครับ ดังนั้นปัจจัยในการบำรุงดูแลเนี่ยก็คือสำคัญมากๆเริ่มตั้งแต่ดินเลยใช่ไหมครับพี่
ครับต้องดิน
ดินก็คือพี่ใช้ตัวนี้เลย
ใช่ครับ
ครับ แล้วใช้ไปแล้วเนี่ยสังเกตไหมครับว่าดินมันดีกว่าเดิมไหมยังไง ฟูไหมนุ่มไหม
มันก็ต้องดีกว่าเพราะมันตอบสนองออกมาที่หน่อเนี่ยครับการเจริญเติบโตดูป้องมันจะยาว
อ๋อยืดเร็ว
คือเขาป้องเขาจะยาวแล้วก็หน่อมันจะกรอบ
มีโอ
มันหมายถึงว่า
้
มันโตเร็ว
ยาวกว่าศอกผมอีกอ่ะ
ครับ
ก็คือเห็นเลยว่ามันยืดดี
ครับ
โตเร็ว
ยืด
มีความกรอบอ่อน
ใช่ ถ้าหน่อไม้ฝรั่งถ้าป้องตรงนี้ระหว่างตาถึงตาเนี่ยมันสั้นๆมันจะได้กินปลายนิด
อ๋อมันแข็ง
แข็งแต่ลักษณะนี้คือมันมาได้ใจ
ครับ โอ้ก็คือหักได้เยอะ
ครับ
เอาไปผัดได้เยอะเนาะ
ครับ
โอ้โหแล้วนอกจากทางดินดูแลด้วยไมโพกินพัดของบริษัทพีเคแล้วเนี่ย ได้ฉีดพ่นตัว
ฉีดครับไม้พันหนึ่งสองสาม
อาหารพืชไหมฮะ อ๋อฉีด1 2 3
แล้วก็ ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง
อ๋อตัวนี้ผสมเข้าไปด้วยเลย
ครับ
ยอดเลยวันนี้คุณเน่งติดตามต่อเนื่องเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะนั่งเฝ้าเลยค่ะ
นั่งเฝ้าเลย
<laughs> จนเขาเรียกว่าหนูเป็นผีเลย
โอ้
สิงเลยใช่ไหม
สิงเลยเขาเรียกอยากเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องไหนให้สิงเอานะ
หนูสิงร่างเข้าไปเลย พอเย็นมาก็กลายเป็นช้างกันค่ะ
อ๋อ
เป็นช้างเป็นเสือกัน
นะโอเคก็อยากให้พี่เนกฝากถึงพี่น้องเกษตรกรด้วยกันสักนิดนึงโดยเฉพาะกลุ่มที่ทำผักเนาะหรือว่าทำหน่อไม้ฝรั่งด้วยกันครับว่า ผลิตภัณฑ์ของ PK เนี่ยตอบโจทย์
ครับ
ชัดเจนยังไง
ก็อย่าเพิ่งเชื่อนะครับแต่ว่าขอให้เปิดใจศึกษานิดนึง ว่าของเรา มันดีจริง
มั่นใจ 100%
ครับผมมั่นใจแล้ว
จากผลลัพธ์ที่เห็นที่เราได้เก็บผลผลิตอยู่นะ
ครับ ครับผม
น้องตูนบอกว่า
ใหญ่ยาว
มาโอ้โห
นี่ใหญ่มากครับ
ทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยอะนะสุดยอดเลย
อวบครับใหญ่กว่านิ้วโป้งครับเนี่ย
น้องตูนบอกว่าขับรถผ่านมาวันแรกอะตะโกนถามพี่อเนกว่า
ผักชีลาวไหมครับ
ถอนผักชีลาวอยู่เลยครับ
ลุงทำอะไรครับลุงผูกชีลาวเหรอ ทำไมเขาไม่ตัดขายสักทีวะ
สูงซะขนาดนี้นะ โอเค
ทำไมเขาไม่ตัดขายสักที
นะด้วยความที่ รู้ช่างพูดช่างสังเกตเนาะทักทายนะก็เลยได้มีโอกาสได้มารู้จักนะกับ พี่อเนกครับแล้วก็ได้มีการทดลองนำมาใช้นะครับกับหน่อไม้ฝรั่งนะครับในพื้นที่ อำเภอโคกสำโรงที่นี่นะแล้วก็ได้ผลเป็นอย่างดีเลยทีเดียวเนาะตอบรับเป็นอย่างดีเลยนะผลลัพธ์ชัดเจนในเรื่องของคุณภาพของผลผลิตนะครับก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับพี่อเนกมากๆเลยนะครับที่เปิดนะครับแปลงสวนให้พวกเรานะมาเยี่ยมชมกันนะเพื่อส่งถ่ายทอดโอกาสดีๆข้อมูลดีๆนะครับให้กับพี่น้องเกษตรกรเรานะครับทั่วประเทศเลยทีเดียววันนี้ต้องขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ